โอเคมาทบทวนวิธีการใส่รูปนะครับ รูปใช่ไหมมีเรื่องธรรมชาติเนาะคลิกที่เครื่องหมายบวกเตรียมรูปไว้ยังนิน
เครื่องหมายบวก
รูปตัวอย่างถ้ายังไม่เตรียมนะครับไปที่ Google ก่อน ไปที่ Google ก่อน เพื่อไปพิมพ์คำค้นของเรา นะครับ รูปสวยๆมาแต่งห้องเรา ในของเพื่อนนะหากินง่ายเลยโดนัทโดนัทนี่ไม่รู้กี่ไม่รู้กี่สิบชนิดมันก็ใส่ได้เยอะแยะ ธรรมชาติ หรือว่าถ้าธรรมชาติ อย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยนะสถานที่ท่องเที่ยวภาคเหนืออะไรเงี้ยนะจะเป็นเป็นเป็นไฮไลท์อะนะ อันนี้อันนี้มันกว้างมากเลยนี่เรื่องธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติที่ไหนเนี่ย หมายถึงว่าคนสนใจที่มาดูเช่นสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ หรือ สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เธอเคยไปเที่ยวที่ไหนที่ประทับใจอะไรเงี้ยนะ
ประเทศไทยได้ไหมคะ
เอาประเทศไทยเลยโอ้โหครอบจักรวาล สถานที่ท่องเที่ยวประเทศไทยให้ฝรั่งดู ได้ได้ได้
เอา
รูปใส่ครับอันนี้แล้ว
ห่วยเปลี่ยนภาษาก่อนค่ะ
เพื่อนรอดูอยู่
ไทย
มันกว้างมากนี่เนอะประเทศไทยเฉพาะกรุงเทพมันรู้วัดมีเท่าไหร่แล้ว ส่วนใหญ่ฝรั่งจะไปเที่ยววัดในกรุงเทพอยุธยาอะไรประมาณนี้นะ นี่ห้าสิบสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิต ลองดูสักอันนึง อย่างเงี้ย คือเราตั้ง ชื่อห้องให้มันแบบอืมแบบเท่ๆมีเป้าหมายมีโฟกัสชัดเจนโอเค save ไปยัง save ยัง save image as ไปที่ไหน desktop save นามสกุลอะไร JPEG ใช้ได้โอเค จากนั้นเรากลับมาที่ Spatial เรามาที่เครื่องหมายบวกครับเครื่องหมายบวก ปึ๊บอัปโหลด เราไปที่เราเก็บที่ desktop นะ select from นะ เรียกรูปภาพที่เรา ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ open ครับ open ตัวนี้ลองดูนะครับกรณีที่ไม่มีกรอบนี่ทำไงมันจะลอยเป้งๆอย่างนี้นะครับเราสามารถดึงได้ดึงรูปมา เออดึงรูปไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการดึงดึงไป เออลากไปได้ครับลากไปได้ ลากไปลากไปแปะข้างขวาอย่างนี้นะครับลากไปแปะข้างขวาเราก็เดินเข้าไปครับใช้ตัวเราเดินเข้าไป สมมติจะแปะด้านไหน นะ เลื่อนเข้าไปดู นะครับ สมมติ ถ้าอย่างนี้มันปรับไม่ได้นะครับลอง double click ที่รูปครับ double click ที่รูป ตึ๊ดตึ๊ดมันจะมี option เปิดด้านข้างครับแกน X แกน Y แกน Z ลองปรับดู แกน X แกน Y ลองลองปรับแกน X เท่าไหร่แกน Y เท่าไหร่ นะครับ X ก็คือเลื่อนด้านข้าง Y คือ เลื่อนแนวขึ้นตรงลองลองเลื่อนก่อนลองแนว Y ก่อนสิ แนว Y ก่อน เออ Y คือแนวขึ้นตรงแนว Z คือแนวลึกเราลองปรับขึ้นดูก่อนแนว Z คือแนว เข้าไปแล้วก็ rotation คือการหมุนหมุนภาพ ลองหมุน rotation ก่อน จะหมุนภาพได้สเกลคือถ้าอยากให้ภาพมันใหญ่เต็มข้างฝาเลยแล้วก็สเกลใหญ่ขึ้นลองเลือกดูอย่างนี้นะครับลองปรับลองปรับดู ลองปรับดู สมมติว่ามันได้แล้วสมมตินะคลิกที่ปุ่ม done done เราสามารถใส่กรอบได้ สมมติเออดินดินเดี๋ยวเราแก้ได้เราคลิกที่ปุ่ม done ครับ done ปุ๊บ สมมติรูปเราจะเอาแล้วใช่ไหม โอเค ก็ประมาณนี้ ทีนี้ รูปถ้าเราไม่อยากให้มันเลื่อนนะครับนินคลิกที่รูปอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ตรงนี้นะครับมันสามารถล็อกได้ล็อกรูปไม่ให้มันเลื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนเข้ามาจะทำรูปเราเลื่อนล็อกรูปไว้ปึ๊บ โอเคลองปรับรูปครับปรับรูปดูแล้วล็อกล็อกรูปไว้ โอเคนี่วิธีการ ใส่รูปมึนไหม ทำหน้ามึนๆทำหน้ามึนเราเราลองปรับดู อันนี้ลองปรับเลยเนี่ย นี่มันล็อกอยู่นะครับนิน ถ้ามันล็อกอยู่มันจะเลื่อนไม่ได้ต้องปลดล็อกก่อน unlock แล้วก็เลื่อน อันนี้คือวิธี การใส่รูปนะใส่รูป มันปรับขนาดได้แกนนี้แกน Y แกน Z แล้วก็ ขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาหน้าหลังหมุนได้ rotate ได้แล้วก็ ปรับขนาดเล็กใหญ่ได้ มันอยู่ที่เราออกแบบครับเราดีไซน์ดูว่ารูปนั้นจะให้มัน ใหญ่ขนาดไหนอยู่ตรงไหน นะอันนี้ก็คือวิธีการใส่รูป เซฟนี่